เอาพี่น้องตั้งใจฟังประกันสังคมนะครับสำหรับคนที่มีฐานเงินเดือนอยู่ที่ 15,000 บาทและ 17,500 บาทนะฮะ 17,500 บาทจะบังคับใช้ตามราชกิจจานุเบกษาในวันที่ 1 มกราคม 2569 นี้ ผมจะมาอ่าน สวัสดิการต่างๆไม่ใช่สวัสดิการนะเป็นเงินสงเคราะห์กรณีต่างๆนะครับ กรณีเจ็บป่วยในอัตรา 15,000 บาทนะครับ เพดานค่าจ้าง 15,000 บาทกรณีเจ็บป่วยได้ 7,500 บาท ต่อเดือนนะครับคลอดบุตรได้ 22,500 บาทต่อครั้งทุพพลภาพได้ 7,500 บาท ต่อเดือนกรณีเสียชีวิตได้ 90,000 บาท ต่อครั้งนะครับ <laughs> ต่อครั้งนะครับว่างงาน 7,500 บาท ต่อเดือน บำนาญที่ส่งครบ15ปีได้ 3,000 บาท บำนาญที่ส่งครบ25ปีได้ 5,250 บาทนะครับเรามาดู สำหรับฐานเงินเดือนที่จะเกิดขึ้นใหม่นี้บันไดที่ 1 17,500 บาทกรณีเจ็บป่วยได้ 8,750 บาทคลอดบุตรได้ 26,250 บาทต่อครั้งทุพพลภาพได้ 8,750 บาทต่อเดือนกรณีเสียชีวิตได้ 105,000 บาทต่อครั้ง <laughs> ว่างงานได้ 8,750 บาทบำนาญส่งครบ15ปีได้ 3,500 บาทบำนาญส่งครบ25ปีได้ 6,125 บาท นะครับอันนี้ก็คือมาบอกกล่าวกันในส่วนของประกันสังคมกดไลค์กดแชร์แชร์ออกไปไลค์นะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สวัสดีครับ